สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงทีมที่ใช้แก้ทางทีมตีไวครีมค็อกเทลนะครับ ถ้าเจอทีมตีไวครีมค็อกเทลนะครับ ก็เอาสองแท้งนะครับมาสู้เลยนะครับ ถ้าเป็นทีมตีไวเดิมๆนะ จะมีแค่ฟินองเซียนะครับ หรือว่าไวเบอรี่นะครับเป็นตัวแท้งแนวหน้านะ skill ของครีมค็อกเทลนะครับจะขังตัวแท้งฝั่งเรานะทำให้ฝั่งเรานะครับเสียการ combo นะครับวิธีแก้คือเอาสองแท้งนะครับมายืนแนวหน้าเลยนะครับ ในทีมเช็คแก้นะครับมีไวเบอรี่ฟินองเซียครับบาซูก้าเอเคแล้วก็ยูนิคอร์นนะครับสมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำราสมบัติตีไวแล้วก็แว่นตานะแว่นตาเอามาล้าง debuff ฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็เอามาเพิ่มเลือดฝั่งเราด้วยนะครับอ่าทีมนี้แก้ทางนะครับ โอกาสชนะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าที่ผมเจอนั้นคือชนะทุกรอบเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจัดท็อปปิ้งด้วยนะครับ หรือการอัพศูนย์ใจก็มีส่วนนะครับ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นทีมตีไวนะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ทีมนี้คือแก้ทางได้ง่ายนะ อันนี้จะเป็น damage นะครับที่ทำได้ เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวกันนะครับ หลักๆก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ลดความเสียหายทั้ง ห้า ตัวเลยนะครับ ไว้ก็ลดความเสียหายนะครับฟินลงเซียลดความเสียหายบราวครับก็เหมือนเดิมนะท็อปปิ้งนะลดความเสียหาย เอ เค ลดความเสียหายนะครับ แล้วก็ยูนิคอร์นลดความเสียหายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ